กดแล้ว
สำหรับ Micro SD card นะคะ หรือ Memory Card ค่ะ แจ้งเตือนกันนิดนึงค่ะสำหรับใครที่ซื้อมือถือใหม่แล้วนำ Micro SD card อันเก่านะคะ ไปใส่เครื่องใหม่ แนะนำให้เป็นเมมเปล่านะคะทำความสะอาดสแกนไวรัสให้เรียบร้อย ให้เป็นเมมเปล่านะคะ แล้วค่อยใส่เข้าไป เพราะถ้าเราเอาเมมเดิมใส่เข้าไปยังเครื่องใหม่นะคะ รูปภาพที่ถ่ายมาวิดีโอที่บันทึกมาบางวิดีโอก็จะเล่นไม่ได้ เนื่องจากว่าเมมของเรามันมีไวรัสอยู่นะคะ ของลูกค้าที่ทักมาถามหยกวิดีโอที่ถ่ายเอง แต่เล่นได้บ้างไม่ได้บ้างขึ้นไม่สนับสนุนนะคะ เนื่องจากว่าเมมมีปัญหานั่นเองค่ะ การที่เราจะจัดเก็บข้อมูลนะคะ ลงไปยังหน่วยความจำใด ๆ ก็แล้วแต่ถ้าพื้นที่จัดเก็บของเขามีปัญหานะคะ จะทำให้ข้อมูลของเราที่บันทึกลงไปไม่ดีนะคะ จะทำให้เสียหายได้นะคะ เพราะว่า memory card เนี่ยเป็นตัวที่เก็บไวรัสไว้เยอะมากๆค่ะ บางคนเนี่ยไม่รู้เลยว่าบันทึกรูปไม่ได้ ส่งไลน์ไม่ได้ บันทึกรูปในไลน์ไม่ได้ เนื่องจากอะไร เนื่องจากว่าเราเลือกที่จะบันทึกข้อมูลเหล่านี้ลงใน SD card ซึ่ง SD card เสียหายอยู่ก็เลยจะไม่สามารถบันทึกงานได้นะคะ ของใครที่เจอเคสนี้อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะเอาเมมนะคะ ไปใส่เครื่องใหม่นะคะทำการฟอร์แมตให้ดีนะคะ อย่าให้มีไวรัสใด ๆ ปนมานะคะ แล้วการที่เราใช้โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยความจำเยอะอยู่แล้วนะคะ ความจำเยอะอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องใช้เมมด้วยซ้ำนะคะ ถ้าเราจะต้องการเอาเมมนะคะ ไปใส่ก็อย่าลืมทำให้เมมเป็นเมมเปล่าให้ดีนะคะ ไม่งั้นข้อมูลเราจะเสียหายได้นะคะ ใครที่เจอเคสนี้นะคะ ตรวจเช็คดูด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ